จิ๋วเขางอแงมากเลยเขาง่วงนอนแล้วอ่ะ โอ้ น้องพริมน้องพริม น้องพริมไม่ร้องลูก ป๊าป๊าต้องเอาพี่หมีให้เขาแล้วล่ะ โอ้ย ยิ้มเลยสังเกตนะ ยิ้มพิมพ์เผาเลยนะจากที่ลอง รักพี่หมีอะลูก โอ้ นอนกับพี่หมีเลยนะลูกนะ เขาจะมีความสุขมากกับหมีหมีของเขาอ่ะ รักหมีหมีมากเลยแม่รู้ลูกรักหมีหมีรักหมีหมี หมีหมีเน่าเหม็นด้วยเหม็นน้ำลาย ใช่ไหมลูกแม่เคยเอาไปซักนะเลาะออกมาเอานุ่นออกแล้วไปซักแล้วก็ยัดใหม่ฟูขาวเลยหอมด้วยจิ๋วเอาขึ้นมาดมแล้วจิ๋วก็ใส่แล้วไม่ใช่ไม่ใช่มีของจิ๋วแล้วจิ๋วก็เลียเลียเลียมันจะได้เหม็นเหมือนเดิมใช่ไหมลูก พูดอะไรอะลูก แล้วมีหมีให้ป๊าป๊าลูกไม่รู้อยู่ในกรงจะออกไปได้ยังไง ให้แม่มาตอนนี้น้องพริมก็เป็นโรคฮิตต่อกอดตุ๊กตาทุกตัวแล้วทุกตัวเขาจะเรียกหมีหมีหมดเลยอ่ะตัวเนี้ย น้องพริมมานี่ลูก ตัวนี้หนูเรียกอะไรลูก อันนี้หมาหมาหรือหมีหมีลูก